สวัสดีค่ะ นัท Beantown ค่ะ เรียนจบที่คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสไตล์เพลงของ Beantown นะคะเป็นฟิวชั่นแล้วก็ มีกลิ่นของความเป็น soul R&B เพลงฝากความเหงานะคะก็เป็นเพลงเกี่ยวกับความโดดเดี่ยวการคิดถึงใครสักคนหนึ่ง ในวันเก่าๆซึ่งวันนี้เราไม่มีอีกแล้วนะคะ ดนตรีของเพลงนี้นะคะจะเป็น acoustic version นะคะก็ได้น้องจุนนะคะที่มาช่วยทำดนตรีให้ในเพลงนี้นะคะ
ก็ไม่รู้ว่ามันนานมากเท่าไหร ที่เรานั้นเคยรักกัน เวลาที่เธอเคยมอบให้ฉันในวันนั้น มันมีความหมาย ฝากความเหงา ไปกับแสงดาวบนฟ้าให้เธอรู้ว่า คิดถึง คิดถึงเธอสุดหัวใจ หากเธอนั้นไม่รับรู้เลยอยากเขียน คำว่ารักบนพื้นทรายเป็นจดหมายไปทุกคืนวันแค่นั้น อยากให้รู้ว่าทะเล ตอนเที่ยงคืนมันช่างเดียวดาย